ปากกะว่าบูบู ได้ปลาบูแล้วบ่เหอ คือสิโตสมควร เบิ่งท่าทีตะลึงค้าง เออ โอ้ โอ้ มดแดงกัด โอ้ย อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮี ฤกษ์งามยามดี สิเอาต้นอะโวคาโดออกปลูกพี่น้อง ต้นนั้นต้นน้อยๆอยู่นั่น ต้นนั้นน้อยอยู่ อีกต้นหนึ่งนั่นน้อยอยู่ โอ้ย ก็มันไหม้ทางตาหมู่เจ้า เนี่ย ต้นนั้นน้อยอยู่นั่น บ่ทันปลูกดอก สิเอาสองต้นนี้ออกปลูกก่อน ต้นเพิ่นใหญ่แล้วนี่ ต้นนี้กับต้นนั้น นั่น สองต้นนี้สิเอาปลูก ขุดหลุมไว้แล้วพี่น้อง ขุดหลุมไว้แล้ว ฟ้าครึมๆเนี่ย เบิ่งหนึ่งอะ ฝนรินปอกแปกปอกแปกปอกแปก นึกว่ามันสิตกแฮง ข้อยละฟ้าวบอกลูก โทรมาบอกลูกว่าเอาเก็บผ้าให้แม่แหน่ลูกเขาว่า เออ มาฮอดแล้วจั่งใด๋ ฮ้อน ตับแตก ฮ้อนตับแลบ โอ้ย จองงาบักฮุ่งหักเลย เบิ่งอยู่ในสวนคือยังบ่ใหญ่ปานใด เอาออกมานี่ โอ้ ต้นใหญ่เติบบัดตัวนี้ จ้ะ แต่ว่ากะสิหาแนวอันอ้อมไก่อ้อมหยังมีค้อนไว้อยู่ดอก อู้ อู้ ลองเดินไป พุ้น จุดมุ่งหมายเฮาอยู่พุ้น โอ้ย สะเทือนจักหน่อยเด้อพี่น้อง เออ ในจุดมุ่งหมาย นี่คือหลุมที่เราเตรียมไว้แล้ว คู่มันเป็นหลุมเก่าอะล่ะพี่น้อง เออ ให้เขาเจ้าขุดไว้ให้ แต่ปีกายนี่มันเป็นหลุมเก่า นี่ พุ้น หลุมหนึ่ง แล้วแล้วพี่น้อง บัดนี้สิไปหาหลักมาอ้อมมาเด้บัดนี้ คันว่าซั่นไก่แม่ใหญ่คอนเคลียร์ ต้องไปหาหลักมาตอก บังไว้อย่างดิบดี นี่อีกต้นหนึ่ง แล้วแล้ว เสร็จเรียบร้อย ผ้าแล่มพี่น้อง ผ้าแล่มมาอ้อมเลย ติดต่างบังแดดพร้อม เพราะว่าเพิ่นบ่มักแดดคักเนาะ มีน้องเพิ่นแนะนำว่าเพิ่นบ่มักแดดคักว่าซั่น พอดีมื้อนี้ล่ะมันบ่มีฮ่มไม้ให้บังเลยพี่น้องเบิ่ง มีแต่ป่าไอ้นี่ ป่าไอ้ อิหยังล่ะ ลืมชื่อ นี่นะ ป่าพวกเนี้ย ป่าหญ้าอันนี้ มันก็บ่พอสิเป็นฮ่มได้เนาะ ก็สิถืกกลางเว็น แดดกลางเว็นหน่อยหนึ่ง ช่วงสวยๆ ก็ช่วงบ่ายก็ พุ้นต้นหนึ่ง บ่มีฮ่มไม้บังพุ้น ฮ่มไม้ก็อยู่ไกลๆ พุ้น บ่ได้อยู่ใกล้ ขอให้โตนะจ๊ะ ขอให้โตเด้อ นกกระปูดฮ้องอยู่ตรงนี้ ไปละมันหนีนี่จากดอก ค่ำแล้ว หลานก็มาจอบเบิ่งเด้อเดี๋ยวนี้ หลานย่างไปย่างมา <laughs>